ลูกหนองยางทอย
ครับรายนี้
ยอดมวยจากลพบุรีครับบ้านเดียวกับวังจันทร์นั่นแหละครับ
อ่า
จังหวัดเดียวกันนี่ก็สดขึ้นมา พบกับโคตรมวยเมืองใต้ครับ ฮิปปี้สิงห์มณีหรือฉายาพิปปี้นะครับแฟนมวยก็เรียกว่าฮิปปี้ฮิปปี้พิปปี้บ้างครับนี่แหละครับ
ก็ทำศึกมาตั้งสิบสี่ปีแล้วนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบหกครั้งสำหรับฮิปปี้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
เมื่อสักสมัยที่ตอนที่เขารุ่งรุ่งนี่ไม่มีใครทาบเลยครับ
อ่า ครับก็เรียกว่าโคตรมวยครับตัวเล็กก็จริงแต่ฝีไม้ลายมือนั้น
ครับ จังหวะฝีมือครับมวยทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
อ่า วันนี้มาพบกับเด็กรุ่นน้องนะครับ
อ่าคุณพ่อมาด้วยครับไฟนี้คุณพ่อมาก็ส่วนใหญ่แกจะมาครับลุงเชิดนะฮะ
อ่า อ่า ชูทองฮะ
ครับก็มาถอดมงคลทุกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นฮิปปี้ต่อยหรือว่าน้องชายของฮิปปี้คือ
คมพยัคฆ์ครับ
คมพยัคฆ์สิงห์มณีนะครับพ่อก็จะมาให้กำลังใจและกับคุณแม่ก็ติดตามมาด้วยครับหนึ่งและสองรวมกันครับ
อ่า
ยังอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีขึ้นมานั้น แฟนมวยล็อกก็เชียร์กางเกงสีน้ำเงินครับ
อ่าเพราะว่า
คือด้านมุมน้ำเงินนะครับสีกางเกงสีฟ้านั่นแหละครับฮิปปี้ครับเก๋ากว่า
อ่า อ่า ขาวขวาชื่อชั้นครับ
นะฮะไม่ได้เปรียบมากนะครับแค่เสมอในเสมอกันนะครับเสมอทางด้านขวามือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมากหน่อย
อ่า อ่า ครับคือปกติแล้วฮิปปี้ไม่เคยต่อยกับมวยระดับคือรูปรูปร่างเท่าๆกันอย่างนี้ นะแกจะต้องต่อยกับตัวใหญ่ก่อนจะเป็นส่วนมันยากมาก
เสียเปรียบล่ำไปว่างั้นนะครับ
นะเสียเปรียบล่ำไปเพราะว่าแกเก่งเกินไป
ถ้าเป็นภาษาใต้ว่าเสียเปรียบทั้งเพครับ
ทั้งเพ
นี่ก็ว่ากันแล้วครับ
อ่า
วันนี้เจอกันคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมแล้วครับสดนี่รูปร่างใกล้เคียงกันแต่ว่าสดนั่นแหมมาซ้ายดีระยะหลังนี่ก็สดเหลือเกินครับ
เหมาะสม ฮะ ครับ
ก็ ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นี่เคยชกกันมาแล้วครั้งนึงครับเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมนะครับ
ฮะ
ก็ถือว่าวันนี้ฮิปปี้ไล่ล่าล้างแค้นกางเกงสีแดงครับสดลูกหนองยางทอย
ครับ ครับครั้งแรกนั้นแพ้มาอย่างคู่กี้นะฮะ
คู่ขี้สูสีครับแพ้ยกห้าครับ
อ่าคู่กี้มาอ่าแพ้ยกห้านิดเดียว
วัดโอ้ยแหมเกลือบมาครับอืม ฮิปปี้นี่ไปแพ้สดลูกหนองยางทอยเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมมานะครับแล้วก็ไฟต่อมามาชนะศักดิ์ไพฑูรย์
อ่า สำหรับดูเด่นรัตครับ
ครับ
ในวันนี้ก็จะมาคิดบัญชีแค้นใหม่
ตามล่าล้างแค้นกางเกงสีแดงครับเอาละครับคุณเข้ามาน้องเข้ามาพี่จะเตะด้วยแข้งขวานี่แหละครับบังแล้วเตะแข้งขวา
ว่า แข้งขวา นี่ อ่า
สดก็มาซ้ายอย่าอย่าประมาทนะครับ
ซ้าย นี่ฮะ
ซ้ายรุนแรงครับแข้งซ้าย
ครับ
ต่อยซ้ายหมัดซ้ายนี่ใช้ได้เลยโอ้โหแม่เกือบโดน จระเข้ฟาดหางแล้วครับสด แม่ดูสิครับปุ๊บหลุดหลุดก็โดนนี่ครับแม่ชกกับมวย ยอดมวยอย่างนี้อย่าไปเตะหลุด
หลุดไม่ได้ครับหลุดแล้ว
หลุดจะต้องโดนทันที
ครับ
ต้องจำไว้เนาะอย่าหลุดครับออกอาวุธนี่จะต้องใกล้ๆถือเท้าเข้าไปแล้วเตะซ้ายนี่ต้องใกล้ๆ
อ่า อ่านี่ ฮะ
อย่าไปหลุดให้เขาเห็นปึ๊บโดนแถมเลยเลยนี่
นี่โอ้โห
สู้ช้าๆครับแลกกันขวาตบขวาเกี่ยวกราดหลุด
ว่ากะ
<laughs> มา
กะจะกวาดนะลูกนี้
นี่ครับ คู่นี้ยังทันกันอยู่นะครับยังทันกันอยู่เข่งเข้าเชือก
ไม่ถึง อ่า ไม่มีใครฮะไม่
นี่หลุดครับแม่
ไม่มีใครล้มนะฮะจับเนี่ยก็ไม่มีใครล้มไถนายังไงก็ไม่ล้ม
ตบด้วยขวาแล้วออกแข้งซ้ายยิงหมัดปึ๊บ
โอ้
ฮิปปี้สาดแข้งซ้ายครับแม่
เสียเปรียบฮะไม่โดนอ่า
เสวียนเลย
โอ้โหดูนี่
แหมนี่แฟนฮิปปี้คฤหาสน์เชียร์ใครครับเชียร์ฮิปปี้ครับ
บุตร ฮะ อ่าก็
อืมได้ข่าวมาครับเมื่อคืนนี้มวยคู่นี้เขามีมีเงินรางวัลพิเศษครับติดปลายนวมกัน
อ่าพิเศษ อ่า
ก็คฤหาสน์สงสัยจะเชียร์
เชียร์เชียร์ฮะ
เชียร์เอาไว้ครับมา
คงจะมีหุ้น
มาสอนทางด้านฮิปปี้
<laughs> คงจะมีหุ้นอยู่
เอาว่ากันต่อครับยกที่สามชมกันต่อ
อ่า
เอาละครับเริ่มจะสนุกแล้วครับมวยคู่มวยแก้มือนะครับคู่นี้ ยกที่สาม
ทางด้านสดต้องรัดกุมขึ้นแล้วเพราะสองยกที่ผ่านมานี่
ครับ บนล็อกเมื่อคืนนี้รู้สึกแฟนกลับไปเชียร์เกงสีแดงแล้วครับได้เปรียบนิดนึงครับ
อ่า อ่า อ่า
อ้าวว่ากันต่อถือว่าคู่ขี้สูสีครับ
คู่ขี้กันตลอดฮะโอ้โห
อีกคนหนึ่งสดอีกคนหนึ่งเก๋าอ้าว
มา
เตะซ้ายปลายขวาครับลักษณะฮิปปี้
อ่า
ทำทุกอย่างที่จะไม่ให้น้องเข้ามาหาอ้าวคนละแข้งมาเข้ามา
นี่ วันนี้มาดีฮะปีนี้มาแข็งแรงมาก
อืม
ดูอาวุธออกมาฮะ
สงสัยซ้อมจัดครับ
พร้อมจัด มาดีตั้งใจ
การฟันมือให้ชก สดจะเข้ายังไงครับคว้าคว้าไม่ได้เอาละครับตีได้ไหมจะเล่นในแล้วครับจะบดให้มวยรุ่นพี่หมด
เนี่ย อืม
ยิงหมัดคว้าไม่ติดซะแล้วครับอืมปี้สู้ทุกอย่างแล้วครับ
อ่า สู้ทุกลูกอ่ะ
มาหมัดก็หมัดเข่าก็เข่าผลักออกไม่ปะทะ
อ่า ครับ อ่า
เอาแล้วครับชักจะยุ่งแล้วครับทีนี้ เอาแล้วครับสดบทเก๋าได้ไหม
อ่า
อ้าวแลกกันครับคนละแข้งสองแข้งขยับหาจังหวะจะเข้า ต้องโอ้โหหนึ่งสองใช้ได้หมัดโดนแล้วฮิปปี้
โอ้โห โดน ฮะ โดน อ่า
ตั้งรับชกเชิงรับครับไม่ปะทะด้วยสาดแข้งแลกกัน
อ่า ใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมช่วยแล้วฮะตอนนี้
หลุดโดนกินฟรีเอาแล้วครับ
โอ้ย <laughs> โดนกันไปมากครับเพราะตัวเองใช่
พี่เสียเชิงน้องซะแล้วครับอืมไปเตะหลุดแหมพูดอยู่ยกยกก็ยันหลุด
<laughs> อ่า อ่า
อ้าวปึ๊บ ปึ๊บเอาคืนเห็นทันตาเหมือนกันครับ
อืม
แหมเล่นมาสองแข้ง หัวด้วยแข้งขวายิงยิงหมัด มาแหมโดนถีบทำลายจังหวะเอาได้หนึ่งแข้งอืมดันแล้วแทง
อ่า
ออกแข้งขวา
ทันกันนะฮะทันเกมกันตลอดนะ
ไม่ดูลำบากขึ้นมากนะครับยกนี้ดูลำบากแล้วครับ
นะดูลำบากฮะ ครับเนี่ย
ใกล้เคียงแล้วเกินครับ
เวลาสดคำฮิปปี้
คู่ขี้สูสีเหลือกำลังแล้ว
ครับ แฟนมวยปรบมืออยู่ข้างหลังเลยฮะต่อยกันโอ้
อ้าวดูพอจะได้โดนกราดล่างหงายท้องไปอีก
ย ฮะ
เตะรูปพับในหงายท้องไปแล้วครับสด
เสียเหลี่ยมมวยไปนิดหนึ่งนะลูกนี้
รูปเริ่มจะเสียนิดนึงครับ
จะเสียเหลี่ยมมวยไปแล้ว
ภาษามวยก็บอกว่ารูปเสียครับ
<laughs>
แล้วก็คู่ขี้สูสีนะครับ พูดถึงอาวุธ
ครับ
อ้ามีแถมแหมฮิปปี้ดีแม่พอเก้งนี่มีแถมทุกสองสองยกแล้ว
อ่าขนาดกรรมการธนงแกไวๆนะฮะยังกันไม่ทัน
ดูช้าๆดูกระจะๆครับ
ปึ๊บ
ซ้ายของสดที่ก็โดนนะครับเข้าเต็มๆชายโครงครับสะเทือนร่างไปเลย
ปึ๊บ นี่
กลาดนี่เลยครับความเก๋าเตะมาเถอะพี่จับและพี่จะกราด
นี่คุณพ่อ
แฟนของ
ฮะ
ฮิปปี้และคุณพ่อครับลุงเชิด
เจิดซ้าย
วันนี้หน้าตาไม่ค่อยเครียดครับ
<laughs>
ก็ดูว่าฮิปปี้ก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะครับ
อ่า ยังมีภาษี
ชกกันต่อครับยกที่สี่
อ่า นิด
ก็บนล็อกก็ยังเชียร์กางเกงสีแดงครับ
นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย
ก็เพิ่มขยับขึ้นไปอีกนิดนึงครับจากเมื่อยกเมื่อกี้นะครับขยับสูงขึ้นไปอีกหน่อย
นะฮะนิดหน่อย อ่า อ่านิดหน่อย
ว่ากันต่อครับยกนี้ยกสำคัญอย่างยิ่งครับยกที่สี่มวยไทยสมัยนี้
ครับ
ใครได้จะจะชัดเจนยกนี้จะไปไกลครับอืมเอาแล้ว
ฮะ โอ้ลูกนี้อ่าเกี่ยว
สด ชักไม่ดีครับยกเมื่อกี้นี้ล้มยกนี้ล้มอีกมึบ
ฮะ ฮะ
เข็มไม่ได้อืมเตะ โดนหน้าแข้งข้างล่างครับไม่ค่อยได้เนื้อ
ฮะ
ทำแทงไม่ได้จับไม่ติดลำบากแล้วครับ
ฮะ ฮิปปี้ใช้เหลี่ยมอีกแล้ว
เอาแล้วครับ
ใช้เหลี่ยมตั้งสู้
ตั้ง ครับตั้งกำแพงตั้งขายกบังเอาไว้ครับผ่อนหนักให้เป็นเบาเข้ามาสายแข้งขวาก่อนใช้จังหวะดักเตะครับ
อ่า นี่ ครับ
ฮิปปี้ตั้งกำแพงครับตั้งกำแพงไว้ก่อนครับแล้วพอสดเข้าไปก็จะดักเตะตั้งกำแพงนี่ครับดักเตะอีกแล้ว
นี่โอ้โห ถ้าดูนี่เข้าเต็มๆเลย ล็อกล่างอ่า
สอดรัดเอาแล้วครับฮิปปี้รัดได้เปรียบครับรัดอยู่ล่าง
อ่า อ่าเข้าปีก
หมุนหมุนหาเหลี่ยมกันหักจะเทให้ล้มจะดำแล้วครับ
เท อ่า
ไม่ได้ติดเชือกหักล้ม
อ่า โอ
มาเกือบโดน้ซ้ำเอาแล้วครับชักไม่ค่อยดีเหมือนกันฮิปปี้
ชักไม่ค่อยดีฮะทำท่าอ่อนเหมือนกัน
นี่ พอโดน
อ่า
บี้ในนี่ชักจะไม่ค่อยดีเอา
นี่ อ่า นี่สดเห็นแล้วนะฮะ
ตั้งรับเห็นแล้วครับจะต้องจับในให้ติด
อ่าอ่าย้ำอ่าย้ำเข้าไปแล้วฮะพยายามจะย้ำวงในแล้วดูฮะ
ต้องเดินเร็วครับต้องคว้าให้ติดต้องรีบนะครับต้องให้ฮิปปี้หายใจไม่ค่อยทานตีแล้ว
อ่า นี่ นี่ครับตีแล้วฮะ
อ้าวสู้ในเหมือนกันฮิปปี้ ล็อกล่างได้เปรียบนะครับสดล็อกได้เปรียบตีไม่ได้กรรมการแยกแม่พอล็อกได้เปรียบตีไม่ได้กรรมการแยก
อ่า อ่า
ว่ากันต่อครับว่าต่อ
เนี่ย
บึ้บ
โอ
แทงเอาแล้วครับฮิปปี้หาเหลี่ยมล็อกล่างบ้างครับ
้ อ่า
ได้เปรียบแล้วล็อกล่าง
อ่า
ล็อกล่างได้เปรียบแล้วเน็บเน็บต่างคนต่างตี
ครับ
ตีกันไม่ถนัดเลยครับแต่ว่า
ตีแรกกันไปเลย
ตัดกำลังครับตัดกำลังหักหักเอา หักหมดยกโดนแถมอีกสามยกแถมสามดอก
บิด <laughs>
ฮิปปี้ เก่งและแถมทุกทีครับ
ครับ
บึบ อื
โอ้โหตรงนี้
นี่ครับตรงนี้สิครับยกห้าละไปเลยครับอย่างนี้
ฮะ ฮะ ถ้าไปล้มลุง
นี่ดีครับเป็นยกสี่
ครับ ไม่เข้าบัง นี่โต้ด้วยแข้งกันตลอดนะฮะ สดมีอ่าไม่ถึงโอ้โหลูกเมื่อกี้เข้าเต็มซี่โครง
ยิงหมัดไม่ถึงเจอแข้งขวาเลยครับ พฤหัสมาจังหวะฝีมือ
ฮะ ฮะ นี่
ไม่ต้องขึ้นบนล็อกล่างโอ้โหยอดเซียนคฤหาสน์สสุภาวันมาบอกฮิปปี้ครับสงสัยเชียร์ไว้เยอะบอกว่าไม่ต้องเลื้อยขึ้นบนให้ล็อกล็อกล่างล็อกล่างแล้วผลักให้ล้ม
นะ ล็อกล่างอ่าแล้วก็ อ่า ล็อกล็อกล่างอ่า อ่า นี่
ให้เขาดิ้นไม่ออกให้ดิ้นไม่หลุด
อ่า นี่รุ่นอาจารย์สอนนะ
ยกสุดท้ายอาจารย์มาสอนเลยครับมาสอนฮิปปี้ครับเอาครับได้เปรียบแล้วครับฮิปปี้ตอนนี้
ครับ ได้เหลี่ยมล้มสองสามลูกนะ
ครับแฟนบนล็อกก็เลยหันมาเชียร์กางเกงสีน้ำเงินนั่นแหละครับสีฟ้าคลิป
ได้เปรียบ ติดเหลืองนะฮะโอ้ยโอ
โอ้ยอ้าวปะโท
้ยอ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วยังล้มอีกไงมารู้เนี่ย
ดูสิครับ วิ่งจะไปเตะเขาครับตัวเองหงายท้องครับแม่โธ่เตะกระเด้งเชือกหงายท้องออกมาตายเลยครับแม่มันเสียรูปแล้วครับ
นี่ ก็ได้เชือกครับ เร่งอ่ะ สดต้องเร่งเลยนะ
คว้าในให้ติดครับ
ต้องเร่งแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าจากสี่ยกนั้นรู้สึกว่าจะเป็นรองนิด
เอาละครับต้องเร่งให้เร็วขึ้นครับ
นะ
เร่งไหวไหมก๊อกสองต้องเปิดแล้วต้องเปิดก๊อกสองครับยิงมา
อ่า โอ้โห ลำตัว
ฮิปปี้ก็ไม่ปะทะแล้วครับชก
อ่า
เลาะเล็มเอาแล้วครับตามคำสั่งของพระหาดให้ล็อกล่างตั้งกำแพงไม่ได้ครับฮิปปี้ฮิปปี้หมุนออกข้างๆ
ฮะล็อกล่างครับ อืมครับ
สดก็จับแม่จับในไม่ติด
ครับ
จับในไม่ติดลำบากครับ
อ่า
แม่ถ้าจะให้ฮิปปี้หมดแรงนี่จะต้องคีบตี
อ่า
คีบได้ไหมไม่ได้ครับฮิปปี้ล็อกล่างแล้วตามโอ้โหแม่นี่ครับล็อกตามใบสั่งของพระหาด
ไม่ เออ อ่า ครับ
ล็อกล่างล็อกแล้วไม่ให้เขาตีได้
ไม่ให้ตีแล้วจะจะ
แล้วบิดออกไปเรื่อยๆครับ
ครับ นี่ใช้ลูกนี้ก็ช่วย
ลำบากซะแล้วครับสดลูกหนองยางทอยไฟที่แล้วชนะเข้ามาวันนี้มาถึงตรงนี้แล้วค่อนข้างจะลำบากแล้วครับสถานการณ์ไม่ดีแล้ว
อ่า
ในในไม่ชนะนี่ถือว่าลำบากแล้วครับเพราะว่าเล่นนอกไม่ได้ฮิปปี้นอกนั้นพลิ้วกว่าคลาสสิกกว่าครับเก๋ากว่า ดูครับไม่เล่นแล้วครับฮิปปี้ แม่สดเดินช้าเจอแข้งขวาอีกดอกหนึ่งเต็มเต็มเลยครับ
คุมแล้วฮะ
อืมคุมรูปแล้วครับ
คุมรูปแล้วฮะนิปปี้ตอนนี้คุมแล้วใช้
อื
ความเก๋าก็ช่วย
มดูครับหมดยกสุดท้ายยอมรับสภาพเลยนะครับ สดลูกหนองยางทอยรู้เลยนะครับรู้ตัวเลยครับฮิปปี้ชูกับปั้นสองสองกับปั้นเลยครับ หันไปทางแฟนล็อกสองครับ ชนะไปเรียกว่าล้างตาสำเร็จครับ
ล้างตาสำเร็จเลย
ล่าล้างแค้นสำเร็จ